มาย่อยเป็นกลูโคสเพื่อที่จะเลี้ยงให้ตัวเองรอดชีวิตอยู่ได้ในสภาวะที่ไร้แสงเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ไร้แสงนี่หมายถึงว่าสภาวะที่อยู่ใต้น้ำ
ทุกอย่าง
กลางคืน
โลกเราไม่มีแสงอาทิตย์เพื่อก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ระยะหนึ่งเพราะมันจะเอาไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อของมัน
ครับ
ที่เป็นผลึกแป้งกลับไปย่อยเหมือนร่างกายมนุษย์เอาไขมันที่สะสม
ไปเป็นพลังงาน
ย้อนกลับไปเป็นกลูโคส
อืม
เพื่อใช้เป็นพลังงานในการดำรงชีวิตแต่ว่าไอเนี่ยมันย่อยแป้งได้แต่มนุษย์มันย่อยไม่ได้นะมัน
อ้วนกันอยู่เนี่ย
อ่าใช่มันย่อยไม่ได้ เออประมาณนั้นเนาะ
ครับ
อืม มันก็เลยทำให้กล้าท้าพวกทุกคนว่ามึงใส่ไปเลยมึงใส่ไปเลยมึงไม่ต้องกลัวคือพูดไปน่ะคือคิดอยู่แล้วว่า ก็อย่างไงก็คือกูก็ไม่เจ็บไม่เสียอยู่แล้วอะ
ไม่อาจารย์ถ้าว่าไม่มีคนนำทางน่ะมันไม่กล้าทำแล้วนะคะมันไม่กล้าหรอก
เอาแล้วทำไมไอ้พวกนี้มันไม่เห็นร้อนรนเหมือนมึงอะเนี่ย
เอาไอ้พวกนี้มันตามกันมามันจะเป็นเงาเอาของพี่เก๋ขึ้นเร็วอ่ะ
เห็นแล้วไง
เห็นเร็วมันใจเย็นซุบมีเครียดอยู่คนเดียว
สูบน้ำกลางคืนลืมไปปิดใจคอไม่ดีค่ะนี่กลัวยิ่งก็หนูอีกหนูก็ไม่ให้ปล่อยแต่พ่อกับแม่ไงก็ต้องให้ปล่อยเพราะบอกว่าไงก็เหนาแหนตอนนั้นอ่ะไม่ไม่ไม่มีอาจารย์มาแบบอย่างงี้ไงตอนนั้นคือทุกคนคือเหนาไงก็เหนา
อืม
บ้านแตกเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
มีหนูคนเดียวที่แบบว่าเออปล่อยไปเถอะปล่อยไปแต่
ลองใส่น้ำกี่วันนะเจ็ดวัน
อันนี้ก็กลัวพ่อแม่คือทุกคนลงความเห็นว่าต้องปล่อยก็ สามคนนะเนาะ
ใช่ไงหนูสูบน้ำใส่ตอนเจ็ดวันก็บอก
ก็ต้องปล่อยแล้วก็สูบน้ำใหม่อาจารย์
ปิดที่ทำไม
อืม
นั่นแหละ
ท่วมมิดยอกข้าวเหนาแน่อะไรเงี้ย
อืมนั่นแหละ
ตอนตอนข้าวใช้เจ็ดวัน
รอบแรกอ่ะ จำไว้นะมันจะมีใบไม่มีใบไม่รู้รอบแรกอ่ะเร็วสุดอ่ะห้าห้าหกวันเนี่ยใส่ให้ได้แล้วใส่ให้มิดเลย
อืม
ใช่ตอนนั้นหนูใส่เจ็ดวัน ลองใส่ท่วมเลย แบบคนที่เขาเคยทำมาข้างๆกันบอกโอ้ยใส่จนมิดขนาดนั้นเดี๋ยวเน่านะ
อ่า
ข้าวไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวต้องเน่าแน่นอนเพราะน้ำท่วม
ใช่
อันนี้ลองเอง
เฮ้ย
มันก็
ก็มันจะผ่าน ห่วงเวลาอย่างนี้อาจารย์มันมันมันยาก
ไม่เน่านะมันก็เริ่มตะปีด
อืม
เหมือนกันนะครับ
ตัวขึ้นมา
แต่เขา
แต่ผมมาผ่านมาแล้วไงช่วงช่วงที่
ใช่ โดน
อ่ากว่ามันจะได้รับการยอมรับอะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้อย่างอย่างล่าสุดนะคะใส่น้ำตรงไหนที่ข้าวมันยังไม่ไม่ไม่
กับทิศทางแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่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 ไอไอเนี่ยคือมันก็เป็นการเป็นวิธีการที่รักษาน้ำใจเราอะนะที่บอกว่าเฮ้ยมึงก็หลอแรกแรกเลยมึงก็ใส่ที่ลึกไปก่อนแล้วมึงค่อยๆไล่มา
ไม่สุก
อันนี้ยังดีใช่ไหมอันนี้น้องๆเจอนี่เข้าไป
มีทั้งแปลง
ไอ้นั่นไอ้นั่นเขายังอยู่รับตาคนค่ะเนี่ยนาเขายังอยู่รับตาคน
ไอเนี้ยถึงเคิร์ดนุ่น
อาจารย์รู้ไหมขี่มอไซค์มาบนถนนอะ
ท่วมเลย
มองมาเฮ้ยตัวเองพี่เก๋ทำไรอะ ข้าวเต็มเลยนะอาจารย์มันไม่มีเขียวเลยนะมันมีแต่น้ำนะมองมา
เป็นทะเลนะ
เราก็ยังเออพี่เก๋ทำอะไร
ก็ความที่โดนกลัวตัดหางอะ
ไม่กูจริงๆกูก็นึกนึกเสียใจอยู่นิดๆนะเว้ยกูนึกเสียใจบอก
อะไร
แม่งกูนี่ก็ชั่วร้ายจริงๆเลยเนาะเรากูก็ไม่น่าไปแกล้งมันขนาดนี้เนาะ <laughs> ที่นะกูก็นึกนึกนะนึกนะกูก็นึกนะแต่ว่าเฮ้ยไม่ได้เพื่อให้มันหลุดพ้นก็ไอ้ห่วงไอ้ห่วงอุบาทเดิมๆเนี่ยไม่ได้เพราะกูไปใจอ่อนก็มันไม่ได้บอกไอ้เก๋ปล่อยทิ้งมันก็ได้ไม่ได้ไม่ได้กูจะทำแบบนั้นก็มันไม่ได้ เพราะมันเป็นการทำลายมันตรงๆเลยกูจะทำแบบนั้นไม่ได้กูก็พยายามใจแข็งนะพยายามใจแข็งพยายามทำเป็นกูไม่ได้ยินอ่ะมึงจะบ่นอะไรมึงจะว่าอะไรกูทำเป็นกูไม่ได้ยินอ่ะให้กำลังใจว่าเฮ้ยเอาเถอะ
โทรมาไอ้ เป็นไงแล้วนะ
น้ำยุบก็หลีไปคนมาเติมให้อ่ะ
กลัวนอนไม่หลับ
เป็นไงเล่า
กลัวนอนไม่หลับ
มัน
โหเมื่อไหร่จะแจ้งเองแล้วอะ
มัน
อยากจะไปดูนาใหญ่แล้ว
อืม
มันเหมือนมันเหมือน feel แม่บ้านอะ feel แม่บ้านเป็นอย่างนี้เลย
อืม
มูดมูดมูด แม่บ้านเห็นแม่บ้านแม่บ้านที่มา
อืม
อ๋อค่ะ
มูดมูด เป็นทะเลสาบเลย
คนพี่เขาก็ใจเย็นอยู่นะคะเป็นเหมือนกันเหรอ
โอ้ ไอเราก็เฉย จะยากอะไรแล้วไอเราก็กวนตีนเขาเองเนาะยากเลยยากก็หวานไหมเขาปลูกก็มี
นั่น
เออเอาสิก็ผ่านมาได้หมดอ่ะ
ค่ะ
ทำจนชินอ่ะ
ค่ะ
ทำจนเออสองปีสามปีสี่ปีห้าปี จน ทุกวันนี้ ต่างคนต่างไม่ยุ่งกันนะอันนั้นเขาจะดูงานไร่ของเขา อันนี้ก็จะดูงานนา แยกหน้าที่กันจะเป็นประมาณนั้นมันก็บทบาทของการใส่น้ำมาก็ปัญหาไอ้ความอึดอัดใจตรงนั้นมันก็ผ่านมาได้ด้วยดีเนาะ
ค่ะผ่านมาได้ดี
ก็ ยืนยันก็ทุกคนว่าไม่เน่าแน่ๆไม่เน่าโอเค
ก็ ก็เติม ไม่เน่าค่ะ น้องมาก็ไม่เน่าน้องตามมาติดติดสองสามลายก็ไม่เน่าค่ะ
อืมเป็นไงความรู้สึกคนข้างตัวเป็นไงที่เห็น
ใครเขาทำเหมือนมึงมึงเล่า คำถามอะ
อ๋อมีคนบ้าอยู่ปากทางเขาทำอยู่
ใครเขาทำเหมือนมึงมึงเล่าอะ
พี่เก๋นี่
สูบน้ำใสล้นขนาดเลยนะเขาบอกเขาคนข้างบ้านอะเห็นเรียกไปดับรถให้มันสิน้ำท่วมเข้ามาแล้ว
ของดีซะอีก แล้วเป็นไง
เขาก็โทรไปบอกบอกไม่ต้องดับไปติดให้ไหมเลย
อ้าว
นี่ของหนูนี่มาอะไรใสทำไมหน้าไหลเพียงนะจ้าไหลเพียขอโทษเนอะถ้ามันซึมไปอะทำไมไม่ฉีดยาแล้วพี่แกมาเล่นสูบน้ำไหลงี้ไม่ได้หรอกว่างั้นนะ เอางั้นเลยนะคะเขาก็แตกตื่นกันนะเราของของเขาหวานมันเดียวกันของเขาไม่ใสต้นน้อยอะเขาก็กลัวจะซึมไปหาเขามันก็เราก็กันสุดฤทธิ์อะ
คนบ้านนี้แปลกๆเนาะ
ใช่ ใช่ยังคงวิธีการเดิม
ไม่เคยมีใครทำสักทีนะอาจารย์
ใช่ไม่มี
คนบ้านนี้แปลกๆอ่ะ
ก็พี่เก๋ทำเป็นคนแรกอะเนี่ยในตำบลวังตะแบกเนี่ยจ้าไม่มีใครเขาทำ
จริงๆเหรอ ไอ้คนที่ติดตามกูแบบไม่มีใครซุ่มเงียบแล้วมึงบังเอิญเมื่อมาไปเห็น
ไม่มี ไม่มีเลยจ้ะ
อย่างนี้ไม่มีเลยเหรอวะ
มีพี่เก๋ทำเป็นคนแรก
ๆหนูยังไม่กล้าเลยอาจารย์
ยังไม่มีแปลงตัวอย่างนะ
แต่ step ผมผมผมทำทำจานมาน่าจะสามสี่ฤดูกาลแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ที่แต่มัน
มันไม่ได้เต็มร้อย
มันมันไม่ได้เต็มร้อยเพราะว่าเนื่องจากสภาพอย่างที่เคยบอกอาจารย์นะนะแต่ผม
เออเออ โอ้โหไอ้นี่ฮักดิฟ
มานานแล้ว
ใช่
ไม่มีใครที่สูบน้ำปิ้มท่วมยอด
ฮักดิฟเลย อันนี้โหดอันนี้โหดจริงๆยอมรับเลยว่าโหดกูยังใจคอไม่ดีแทนมันเลย
ปิดไม่มีอะ
<laughs> กูบอกว่ากูกูก็ชั่วร้ายเกินเนาะเรากูก็ไม่น่าทำมันขนาดนั้นเลยเนาะ นี่กูก็นึกนะ
อ่า คุยไปด้วยถ่ายการบ้านไปด้วยต้องลองให้ใครแล้วน่ะบอกว่าโหอร่อยจริงนุกคลิปแกว่างั้นน่ะ โหมันได้มันอารมณ์นั่นจริงๆนะพึ่งแบบเรา
พะวงใช่ไหม
แบบมันเหมือนอ่อนแรงแบบว่า เฮ้ยเอาวะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดวะเงี้ยแต่พอพอลุกขึ้นอีกวันเฮ้ย
เขียวเลย
มันมันมันสลั่งมาเลยอะ
มันคบไม่ได้อ่ะพอสองวันเนี่ยมันเปลี่ยนคำพูดเลยจากที่มันเศร้าสร้อยมันบอกโอ้ยนี่ผีสิงปะวะ อะไรวะอยู่ๆมาแบบตื่นเต้นเฉยเลยอ่ะมาแบบกรี๊ดกราดแบบว่าอุ้ยเข้าแบบนู่นนี่นั่นบรรยายไปตามนั่นแหละตามภาพที่เราเห็นอ่ะ
แต่เปิ้ลก็ได้พี่เก๋เป็นแรงบันดาลใจนะเพราะพี่เก๋ทำก่อน
อืม
ก็ไม่กลัวอะไรที่เนี้ยก็ทำตามเขา
อืม พูดง่ายๆก็คือเอาเขาเป็นหนูร้องยาว่างั้น
ใช่นี่แหละหนูร้อง
ไม่ก็ระยะข้าวอะมันเท่ากันนั่นแหละแต่ไม่ได้ฉีดยาคุมเลนไงคะก็เลยชาก็เข้าไปสองสามวันแหละ
อืม เออแล้วข้าวดีดก็ยาเป็นไงบ้างไง
เข้าดีดไอ้ไอ้มวย
ของเราอะแป้งที่เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเนี่ยแป้งลึกอะ
ก็ แปลงลึกก็หญ้าก็มีมั่งตรงที่โขดสูงๆที่ลึกก็
อืมแล้วที่ลึกอะ ทั่วทั่วไปเอาภาพรวมประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ภาพที่มันมีหญ้าเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
มีหญ้าก็ประมาณสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โหอย่างนี้ไม่ถือว่ามี
น้อยจ้ะ
ราคาคุยอ่ะ
รับได้
นะคะคุย
ก็อัดน้ำจริงๆค่ะอาจารย์
อืม
ก็ฉีดยาคุ้มค่าในวันนึงเราวันรุ่งขึ้นอาจารย์ให้อัดน้ำเลยอะ
นี่ฟังอันเนี้ยไม่ใช่ให้มานั่งตาลอยนะเว้ยฟังเขานี่ฟังเขาว่าเฮ้ย อ๋อเขามี step ของเขาทำอย่างนี้เหรอเขาเขาคุมแห้งเขาคุมเลนไม่ได้ อ๋อเขาก็ทำอย่างนี้แล้วเขาใส่น้ำเร็วเฮ้ยหรือเขาถูกโกดเล็กที่แบบใส่เป็นท่วมอย่างเงี้ย เฮ้ย เปอร์เซ็นต์ของเขาสามเปอร์เซ็นต์ในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถือว่าแทบไม่เกิดเลยนะ ถือว่าแทบไม่มีหญ้าเลยนะมึงเข้าใจความหมายของตัวเลขเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ยฮะมึงเปรียบเทียบพิษปะวะ
มีหน่อยนึงไงอาจารย์มีนิดเดียว
น้อยก็แล้วสักสามสิบเปอร์เซ็นต์เปล่า
เฮ้ยจริงๆนะเอาจริงๆมามึงมึงลองนึกภาพดูนะ
ซึ่ง
จริง
สามเปอร์เซ็นต์ในร้อยเปอร์เซ็นต์นะมึง
ข้างๆอะไร
รับได้
นี่มันแทบไม่มีเลยนะ
ของพี่เห็นมั้ยไปเห็นมั้ยมีแต่ก็มุม
แล้วมันจะมี
ๆมีนิดเดียว
สูง
ตกอ่า
มุมมุมตรงที่เป็นโขดโขด
มุมน้อย
อ๋อ
ที่น้ำไม่ถึงที่น้ำแห้งบ่อยๆแค่นั้นนะคะ
เป็นก็สามเปอร์เซ็นต์จริงๆแหละอาจารย์
ข้างๆคะนาอะไรเงี้ย
จ้ะ
ดูแล้วอะ
เออแล้วที่ผ่านมาเอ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 าที่ผ่านมาที่ผ่านมาเป็นไง
คนหวานปุ๋ยก็ยังบอก ก็เต็มแรงกระดูกไก่บิ่งที่สูงกว่าเขาอะ
พูดจริงนะน่ะ
จ้ะ
พูดจริงพูดเล่นน่ะ
พูดจริง
เอา
คนหวานเข้าให้เขายังบอกว่าไอ้งวดนี้ดีกว่าทุกรอบที่ทำมา
นี่ของหนูวานเขาก็มาบอกก็หนาพี่ไม่มียาเลยลิ้นเดินดินลื่นปืดลื่นปืดทำไมนี่คนหวานปุ๋ยสังขี้หมูแล้วค่ะ
เออ เหรอ
ค่ะ
แต่ก็หวาน
อืม
เอามั่งเอามั่งกันนะ
ปุ๋ยยากไปหน่อยดินโล้มเดินไม่ค่อยออก
ของเปิ้ลน้ำบึงหรือเปล่า
เออนาบึง
นะ
ไอ้แปลงที่จะเอาแสลง
นาบึงน้ำซึม
ก็ดี
งัดแหละ
อืม
ก็ดี ก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีเนาะอ่ะทีนี้มาถึง step สุดท้ายก็คือใส่ปุ๋ย
ค่ะ
ใส่ยี่เบ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยมีเสียงกังขาของคนในชุมชนเยอะไหม
เยอะค่ะตั้งแต่วันแรกเลยหว่านปุ๋ยรอบแรกที่สิบสามวันค่ะหลังจากที่ฉีดฉีดยาเพี้ยไฟบัวไป
สูตรอะไร
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ ก็ไปร้านค้าเขาบอกว่าจะไปซื้อปุ๋ยยี่สิบเอ็ดเขาหันมาเลยอาจารย์ควับข้าวมึงทองไงมึงไปใส่ยี่สิบเอ็ดอะเฮ้อใส่รอบแรกอ่ะไอ้นี่หมาแปลกแก้ว
มาแปะ
ใครเขาให้มึงใส่ยี่สิบเอ็ดแล้วตังกูไม่ค่อยมียี่สิบเอ็ดมัน
เหมือนเขาด่ากูอะ
ยี่สิบเอ็ดมันถูก ยี่สิบเอ็ดมันถูกแล้วใส่กี่โลอีกอะใส่อะไรนี่ฮะมึงนี่ทำนาบ้ากูบ้าตั้งแต่เริ่มอัดน้ำแล้ววางกันนี่กูต้องบ้าต่อบอกเขาไปกันค่ะ
อืม
ไม่ค่อยมีตังเอายี่สิบเอ็ดแหละมันถูกดี ก็ไปเอามาหวานยี่สิบโลค่ะมันก็เขียวดีแล้วก็มันก็ตอบสนองดีจนที่ถามใจเลยว่ามันเขียวเพราะปุ๋ยหรือเขียวเพราะคูโคตรหรือว่าขี้หมูออกฤทธิ์หรือยัง
อืม ทุกคนเคยใช้ปุ๋ยยี่เบสศูนย์ศูนย์รอบแรกไหมเคยไหม
ไม่เคยใส่
เออ
ไม่เคยครับผม
เคยไหม
แต่ตอน
ก็ไม่เคย
ตอนท้อง
ไม่เคย
แล้วคิดไหมว่าไอ้ยี่เบสศูนย์ศูนย์เนี่ยสรุปแล้วเขามีมาไว้ให้เราใช้ตอนไหนกันแน่วะ
ตอนโรยหน้าเอง
เราเข้าใจเข้าใจไหมรู้ไหมว่ายี่เบสศูนย์ศูนย์ใช้ตอนไหน
ใช่
ใส่ตอน
ไม่รู้เลยครับ
ตอนข้าวทองรับทอง
รับท้องเงี้ยค่ะบอกว่ารับท้อง
เอาเข้าเข้าปุ๋ยน้ำตาลนะนะ
ความเข้าใจนะ
เออนั่นแหละยีไปศูนย์ปุ๋ยน้ำตาล
จะได้ไม่ต้องเกี่ยวเกินน้ำตาล
อืมตอนรับท้อง
ใครจะออกลูก
พิษ เป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆด้วยก่อนจะรู้ว่ามันใช้ตอนไหนนะต้องรู้ก่อนว่าไอ้ยี่เบสศูนย์ศูนย์เนี่ยมันมีปุ๋ยธาตุตัวไหนมันมีธาตุตัวไหน
ไนโตรเจนยี่สิบเอ็ด
ไนโตรเจน
มัน
ไนโตรเจน
ไนโตรเจน
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
อือฮึ
ไนโตรเจนใช่ไหมไอ้ตัวยีเบสเนี่ยมันคือไนโตรเจนไนโตรเจนบำรุงผลไหม
ลงต้น
ไม่
บำรุงต้น บำรุงใบ
อืม
จริงปะเราไปใส่รับทองแล้วมันได้อะไร
เขาบอกมันมีน้ำตาลผสม
น้ำตาลตรงไหน
แป้ง
น้ำตาลตรงไหน
อะไรที่มันยี่สิบเอ็ดบวกอะไรข้างหลังอะค่ะ
มันทำปุ๋ยน้ำตาลใช่ไหม
กำมะถัน
กำมะถันมันคือน้ำตาลเหรอ
อืม
น้ำตาลก็คือน้ำตาล
แล้วก็บอก
เดี๋ยวนะพี่เก๋
ต้องใส่ตัวนี้รับท้องจะได้เพิ่มแป้ง
ไอ้ปุ๋ยน้ำตาลตัวที่มันกี่กิโลนะ
มันจะไปเพิ่มแป้งได้ยังไง
ที่เขาเรียกที่เขาเรียกน้ำตาลอ่ะ
ก็มันมีแต่ไนโตรเจนก็กำมะถันเนี่ยมันจะไปเพิ่มแป้งได้ไง
พอเรา
ก็ร้านขายยามันบอกมาไงคะ
ผิดเนาะ หรือเราเราไม่ได้ศึกษาไม่มีความรู้
ปุ๋ยน้ำตาลคือสิบหกยี่สิบ
โอเคโอเค
น้ำตาล
นี่แหละน้ำตาลคือยี่สิบเอ็ดนี่แหละ
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะ
ที่บ้านเราเรียกน้ำตาลอะ
ถ้าไปซื้อรอบใหม่แล้วมันแนะนำอย่างนี้ฝากตบหน้ามันด้วยบอกว่าไอ้ช่องเนี่ยเขาฝากให้ตบหน้าบอกว่า
เม็ดมันน้อยไง
แกมาแนะนำอย่างนี้ไม่ได้ มันไม่ถูกยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์มันคือปุ๋ยที่มีไนโตรเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมีกำมะถันอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เข้าใจนะ
ยี่สิบสี่ เค แอลเค
เข้าใจนะ
แอล เนี่ย
ทีนี้ไอ้ไนโตรเจนเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทั้งรอบหนึ่งใส่ได้ทั้งรอบสองแต่รอบสามเนี่ยใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ถ้าใส่ให้ถูกต้องใส่ไงต้องมีโพแทสเซียมผสม คู่ไปด้วยไม่ได้ก็คุณจะเอาผลไม่ใช่หรอคุณไม่ได้เอาใบนี่ ถูกไหมอ่ะคุณก็ต้องเอาโพแทสเซียมผสมเข้าไปไอการที่คุณไปใส่เพียวๆอ่ะมันก็ยิ่งทำให้ข้าวคุณอยู่ในสภาวะอวบน้ำคุณก็คุณรู้จักคำว่าข้าวอวบน้ำไหมข้าวที่เม็ดสวยๆแต่เวลาแบบจะเหลืองไม่เหลืองอ่ะพอเกี่ยวปุ๊บไม่มีน้ำหนักอ่ะ
รีบ
เอ๊ะทำไมข้าวมันเป็นอย่างนี้วะแล้วมันคือเวลาเขาบดตอนเอาไปขายนะถ้าเวลาเขาเข้าเครื่องอ่ะสี่อ่ะ เฮ้ยทำไมมันป่นจังอะ แล้วทำไมมันเป็นแป้งอะแทนที่มันจะมาเป็นเม็ดข้าวสารทำไมมันป่นป่นจังอะก็เพราะมันขาดตัวท้ายไงจำไว้ว่าถ้าจะใส่รับท้องต้องเอาโพแทสเซียมผสมโอเคเนาะเข้าใจสมัยนะ แล้วในปุ๋ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ไม่มีน้ำตาลนะไอ้คำว่าน้ำตาลความหมาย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 ของมันคือ
ลักษณะเม็ดไงอาจารย์
ลักษณะเม็ดมันอะละเอียดเหมือนน้ำตาลเขาจึงเรียกว่าปุ๋ยน้ำตาล
อ๋อ ก็มันไม่มีใครบอกอะไรเงี้ยร้านขายพวกร้านขายปุ๋ยก็ไม่บอกอันนี้ปุ๋ยน้ำตาลนะ
เอาละมันก็เข้าตำรามือกันเนี่ยมันเข้าตำรามือกัน
เขาก็เรียกกันปุ๋ยน้ำตาล
ตั้งใจว่าจะไปซื้ออะไรนะ
ใช่ปุ๋ยน้ำตาล
ตั้งใจจะไปซื้อสิบแปด แปด สิบแปด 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 แปด แปด
ค่ะ
พอกลับมาได้สี่สิบหกใช่เลย
ค่ะไม่ใช่เขาไม่ใช่อย่างนี้หรอก
ตัวยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ก็ผ่านมาก็คือก็ใส่ไป ยี่สิบโล
ยี่สิบโลต่อต่อไร่ค่ะ
ก็เท่ากับว่าต้นทุนของปุ๋ยรอบแรกก็หมดไปนิดเดียวเองเนาะ
สองพันกว่าบาทค่ะ
ต้มปุ๋ย
สองพันกว่าบาทในสิบสิบสามไร่
ค่ะเคยหกเจ็ดพันค่ะ
เคยอ่ะ ความรู้สึกแรก รู้สึกไม่มั่นใจเนาะ
ไม่มั่นใจมาใส่อะไรอย่างงี้เราก็จะไปเอา
ให้กูใส่ยี่เบ็ดแล้วยังให้กูใส่ยี่สิบโลกูมุดปุ๋ยไปแค่นี้แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย
ไปเอา ค่ะจะรอดไหมคะจะไปเอาเพราะเราไปยึดติดกับตัวตรงมีสิบแปดแปดแปดตรงมีตัวท้ายนะมันจะมา พามาพาไปสร้างกิ่งสร้างก้านพาให้อวบ
ฟังไว้นะความเชื่อเราอ่ะมันเชื่อแบบพิษๆมันเลยทำให้เราหมดต้นทุนไปไม่ใช่ในน้อยในปุ๋ยในการจ่ายเงินค่าปุ๋ยไปแต่ละงวดอ่ะ
เอาเก้าไรอ่ะไปซื้อมาเลยสิบแปดอะไรนะแก
สิบแปดแปดแปดเงี้ย
แปดแปด
อืม
เอา
แปด
ไปซื้อมารอ
แก้ว
เอามาเลยเก้าลุก
ไป ไปซื้อมารอไว้เลยเก้าลูกอะ
เอา เอาเข้าไป
ลูกตะลุนะยูเรีย
ก็เลยเคยใส่
ไปซื้อมาไว้เลยรอทำนาสิบแปดอีสิบแปดแปดแปดอะ
ตำ ตำรานี้เลิกนะ
แปดลูกอะ
เลิกนะไอ้ตำราซื้อปุ๋ยมารอ เลิกคิดไปเลย
เป็นงานที่เอาอีกอะไรเงี้ย
เพราะอะไรรู้ไหมแกรู้ได้ไงว่าข้าวแกมันจะอยู่ในสภาพที่พร้อมจะใช้ปุ๋ยสูตรนั้นอ่ะ